สื่อธรรมะพ่อครู ตอน ใส่บาตรได้อานิสงส์อะไร แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ของคุณเอง การที่เราใส่บาตรให้สมณะจะได้อานิสงส์อะไรคะ คิดเอาอานิสงส์น่ะคือบาป ใส่บาตรก็ใส่ให้พระไปกิน ให้พระไปฉันเลี้ยงชีพเท่านั้นเองคุณจะไปหวังอะไรจากการใส่บาตรพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำทานด้วยการมีความหวัง คนที่ถามนี่จะแสดงว่ายังชั้นต่ำอยู่มาก เราเป็นคนชั้นสูงแล้วพูดอะไรกันอย่างนั้นให้เขาพูดกันไปคนชั้นต่ำ อย่ามาเอามาพูด นะ การที่เราใส่บาตรให้สมณะจะได้อานิสงส์อะไร อานิสงส์ของคุณคือทำใจในใจอย่าให้มี ต้องการอะไรมาตอบแทนนั่นคืออานิสงส์ สองการใส่บาตรที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นอย่างไรคะพูดจบไปเมื่อกี้นี้เอง ใส่บาตรแล้วก็คือให้พระได้อาหารไป ฉันเพื่อจะได้สืบสานศึกษาหรือถ่ายทอดธรรมะพระพุทธเจ้าต่อไป เราอย่าไปหวังอะไร อย่ามีสาเปกโข นั่นคือทำทานที่ใส่บาตรทำทานทุกทานใส่บาตรก็คือทำทาน อย่างดีที่สุด ยังหวังอะไรอยู่นั่นน่ะไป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  ออกนอกเขตเทศบาลอโศกไป มาครั้งนี้ท่านพ่อครูรู้สึกอย่างไร รู้สึกมาเหมือนพ่อเหมือนลูกพูดอย่างแข็งแข็งเหมือนพ่อเหมือนลูก มาครั้งนี้ท่านพ่อครูรู้สึกอย่างไรกับการมาพบลูกๆในครั้งนี้เจ้าคะเอากดดีเนี่ยเป็นไงล่ะ ก็บอกแล้วการมาครั้งก่อนๆกับครั้งนี้ในเรื่องพัฒนาการของลูกๆแพทย์วิธีก็มันสนิทสนมกันขึ้น มันก็เป็นพ่อเป็นลูกกันสนิทสนมขึ้นเป็นอย่างนั้น ลูกรู้สึกว่าลงตัวดีนะเจ้าค่ะคุณก็รู้เองอยู่แล้วมาถามทำไม ส่งคำถามให้พ่อครูวันแรกรายการสมณะสิกขมาศรู้สึกว่าเรากำลังได้ติวเตอร์มุมใหม่ๆพัฒนาการใหม่ๆสนุกดีเจ้าค่ะใช่ อาตมาก็เห็นแต่ละคนแม่แสดง แสดงกันสนุก สนุกดีคุณก็สนุกอาตมาก็ฟังสนุกเหมือนกัน กราบขอบพระคุณท่านพ่อครูและท่านสมณะสิกขมาศที่โปรดลูกแพทย์วิถีธรรมเจ้าค่ะอ้าวดีที่รู้จักคุณค่า ลูกรู้สึกว่ายิ่งพ่อครูได้เทศยิ่งเป็นการเติมพลังให้พ่อครู ยิ่งพ่อครูได้มาเยี่ยมพวกเราแหน่ทำไปประหลอกยิ่งพ่อครูได้มาเยี่ยมแพทย์พวกเราแพทย์วิถีธรรมลูกๆก็ได้รับพลังจากพ่อครูพ่อครู มากขึ้นขอนิมนต์พ่อครูไหนเวลา พ่อครูเมตตามาเติมพลังลูกๆทุกๆปีทุกภาคนะเจ้าค่ะเหลือ เหนือใต้กราบขอบพระคุณ เอาเอาเอาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรถ้ามันมีโอกาสมีเวลาก็มา